ไม่ให้ผู้ช่วยแจกหนังสือเลย
ที่คอเขาเอามาได้ยังไงอ่ะ
คือป้าพิมพ์นี่ยังพูดว่าเมื่อวันสองวันขึ้นไปหาผู้ใหญ่นี่เลือกที่ผู้ใหญ่
ช่วยวัดนะครับ มันยังไงครับ
ครับครั้งแรกนะครับผมก็ เชิญชาวบ้านนะครับมาประชุมเพื่อปรึกษาหารือว่าเราจะทำการ
ผู้ใหญ่วัดอ่ะ
สมัยผู้ใหญ่คนก่อนนะ
เออ
แล้วแล้วผู้ใหญ่คนก่อนก็เสียไปใช่ไหมครับนะ
เสียไปแล้ว
เออ ใช่
ต้องรอเวลาหน่อย
แล้ววัดเราเนี่ยมันก็มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์อยู่มันไม่ใช่วัดเพิ่งเกิดมามันเป็นวัดสมัย
เออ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  เออเออ โบราณเออนั่นน่ะ
โบราณเอออยากจะ เทศนิมนต์พระอาจารย์ไหนก็ได้ปะ
ก็มีแต่ชาวบ้านแหละเขาความสมัครใจทั้งนั้นเลยเงินหนึ่งพันเนี่ย มันบอกตั้งแต่ช่วงโควิดแล้วก่อนโควิดด้วยซ้ำหลายเดือนมากแล้วผู้ใหญ่เขาก็บอกว่า
อืมอืม
ใครใครจะจ่ายก็จ่าย ใครไม่มีก็ไม่ต้องจ่าย อืมมันความสมัครใจล้วนๆเลย
อืม
โอ้โห
อืม
เขาขอบาทพันเดียวผมจะช่วยสองพันเลยแต่ก็มัน
อืม อืมอืม
ให้มึงดูดูหน้ามันทิ้งจะว่าไง เปล่าว่านะ เออ
นี่คุณลุงกะช่วยสองพันเลยใช่ไหมครับ
สองพันเลย
ยืนยัน
ไม่จริงอะ
ไม่จริงไม่จริง
บางคนเขาก็ว่าเออเขาไรบาทละพันเขาเออมีเขาให้สองพัน
อืม
บางนั่นเขามีสวนเขาก็ช่วยหมื่นเนี่ย
เหรอ
เออมันไม่ได้บังคับ
อยู่เท่าไหร่บอมอ่ะ
อืมอืม
เออเขาไม่ได้บังคับเราเรื่องเนี้ย
เฮ้ย
อืม
อยู่ใกล้บ้านมันเยอะกว่านั้นไง
ใช่แต่เราใจเรา บัตรของเรา
ก็ ทำบุญเนาะลาใหม่แทนหลังเก่า
อ๋อ
เป็นไงครับท่านอาจารย์
ก็ แล้วก็ เห็นกันอยู่ศาลาหลังเก่านั้นก็มันก็ ผุพังไปตามกาลเวลานะแบบว่าตอนนี้มันก็ทรุดโทรมเยอะแล้ว แล้วก็จะก่อสร้างหลังใหม่ไอ้ขั้น จะสมหรือหลังเก่ามาก็ไม่มีที่ทำบุญทำอะไรกัน
อืม
ตั้งศพหรือทำบุญบวชอะไรอะไรเงี้ยมันก็ไม่มี ที่ทำเลยต้องอ่า เพราะว่าต่อไปมันก็ชำรุดทรุดโทรมคงจะพังได้ แล้วก็ต้องเริ่มสร้างหลังใหม่เพื่อรอรับหลังเก่า ถ้ามันพังเราใช้ที่ด้านบนได้เสร็จเนี้ย
อ่า
ได้ได้ได้ญาติโยมทั้งหลาย
อ่า
เอ่อการที่เอ่อวัดบ้านนอก วัดหนึ่งเนี่ย จะก่อสร้างอะไรขึ้นมามันไม่ใช่มีโทรศัพท์มากมายดอก มีตัวมีการเอ่อร่วมด้วยช่วยกันคนนู้นนิดคนนี้หน่อย เอ่อกว่าจะเป็นศาลาเป็นกุฏิเป็นอะไรก็แล้วแต่มานานดังนั้นถ้าเอ่อถ้า ญาติโยมทั้งหลายอย่าไปเข้าใจผิดว่า วัดสะพานหินนั้นไปขูดไปกดไปรีดอะไรเขาต่างๆ เอ่อถ้าคนเอ่อคนที่พิจารณาแล้วมาดูแล้วลงพื้นที่แล้วเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันเป็นสภาพของวัดเก่าจริงๆนะแล้วก็ ถ้าจะช่วยกัน คิดบูรณะเอ่อไปสังกรต่างๆวัดสะพานหินยังมีทำพิธีทางเยอะนะแต่ว่ามันไม่มีปัจจัยที่ทำ จึงมีคณะกรรมการมีผู้ใหญ่มีทั้งสองผู้ใหญ่ แล้วก็ผู้ช่วยอะไรนี้เข้ามาช่วยกันมาทำกันนะไอ้เจตนาต่างๆที่ว่าบางคนเขาเข้าใจผิดเขาจะใส่ เอ่อโพสต์ลงไปอะไรลงไปนี่อันนี้ก็ไม่รู้เขา เขาคิดยังไงหรือเขาเป็นอะไรนะเขาก็ น่าจะมาคุยกับทางวัดบ้าง อาจจะมาคุยกับเอ่อไม่พอใจตรงไหนก็มาบอกกัน เพราะอันนี้มันกฎหมายนี่มีมีกฎอารมณ์อรวยซึ่งกันและกันช่วยกัน
ครับ
เอาทางวัดนี่ไม่มีไม่มีการติดขัดว่าจะไปกีดกันใคร ไม่ให้มาตั้งศพไม่มี อาตมาบวชมาตั้งสามสิบพรรษาเนี่ย เออมีแต่ช่วยไปทั้งตอนช่วยทั้งทั้งทั้งรถพังเลยช่วยกัน เออ เอาศพมาแล้วรับคนป่วยไปโรงพยาบาลพยาบาลตายเอาเอาศพมาที่วัดอ่ายืมรถซื้อกับข้าวต่ออีกพางานศพจะเสร็จเนี่ยมันอย่างนี้เนี่ยเป็นไป